มากมายทั้งเคนถล่มติดต่อกันและสสพรรคประชาชนโดนจับประกันสังคมค่ะ วันนี้ประกาศให้ทำประชาพิจารณ์เรื่องระเบียบการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม อย่างที่เราเล่าให้ทุกคนฟังอยู่เรื่อยๆเนาะก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีความพยายามจะเปลี่ยนรูปแบบการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม ให้เป็นการเลือกตั้งแบบเลือกสวแต่อันนี้แรงต้านมันเยอะเพราะว่ามันชัดเจนเกินเพราะคนที่เคยสมัครเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมแล้วแพ้ไปสมัครเลือกสวแล้วก็ชนะ พอชนะปุ๊บก็ใช้อำนาจกรรมาธิการของสวอ่ะส่งข้อสังเกตกลับมาที่ประกันสังคมว่าให้เลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมแบบที่เลือกสวสิ แต่อันล่าสุดเนี่ยขวางไม่ได้แล้วนะคะเขาเข็นออกมาแล้ว แต่จุดประสงค์ชัดเจนเหมือนเดิมเลยคือ ต้องการเอาทีมประกันสังคมก้าวหน้าออกจากบอร์ดประกันสังคม ปล่อยให้อยู่กันไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขาทำมาหากินอะไรกันไม่ได้เลย ปฏิทินทำมาสิบกว่าปีก็จะไปขวางให้เขาเลิก ดูงานปกติเขาจะไปดูกันฉ่ำๆเนาะทุกปี ก็ไม่ไป จะทำโครงการไอทีอะไรก็ไปขวางเขา ระเบียบที่จะเปลี่ยนเนี่ยสาระสำคัญของมันคืออย่างนี้ ก่อนหน้านี้ผู้ประกันตนหนึ่งคนจะสามารถเลือกฝั่งลูกจ้างได้หนึ่งทีม หรือก็คือเจ็ดคน เขาจะเปลี่ยนจากเดิมที่ฝั่งผู้ประกันตนเนี่ยเลือกฝั่งลูกจ้างได้ทั้งทีมเลยเจ็ดคน มาเป็นให้ผู้ประกันตนเลือกฝั่งลูกจ้างได้แค่คนเดียว ซึ่งถ้าเขาใช้ทุกสภากำลังใช้เครือข่ายแรงงานอะไรที่เขามีเนี่ยมันมีโอกาสสูงมากๆที่ทีมประกันสังคมก้าวหน้าจะส่งคนเข้าไปในบอร์ดประกันสังคมได้แค่หนึ่งหรือสองคนเท่านั้น แล้วการผลักดันสิทธิประโยชน์หรือการเอาข้อมูลออกมาเปิดโปงหรือไม่ว่าจะโหวตอะไรก็ตามแต่จะเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนแล้วก็จะแพ้แพ้แพ้และแพ้ เพราะว่าตั้งแบบเดิมเนี่ยเสียงในบอร์ดมันก็จะเป็นสามฝ่ายใช่ไหมเวลาจะโหวตอะไรหรือเสนออะไรอย่างน้อยเนี่ยมันก็จะพร้อมเพรียงเพราะว่ามันแบ่งเป็นสามฝ่ายชัดเจนเลยก็คือทีมลูกจ้าง ทีมนายจ้าง ทีมราชการแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นรูปแบบใหม่เนี่ยเสียงของคุณอาจจะเหลือแค่หนึ่งในยี่สิบเอ็ด พูดง่ายๆอ่ะชาตินี้คุณเสนออะไรไปหรือว่าคุณอยากจะขวางอะไร พอเขาเรียกโหวตปุ๊บยังไงก็แพ้เพราะคุณมีแค่หนึ่งมือในยี่สิบเอ็ดมือดังนั้นเวลาเราจะเสนอสิทธิประโยชน์อะไรเพิ่มเงินเพิ่มนู่นเพิ่มนี่หรือจะขัดขวางอะไรที่มันเวนเวนอ่ะ ก็คือคุณเหลือแค่หัวเดียวกระเทียมลีบแล้วนะหนึ่งในยี่สิบเอ็ด ตอนนี้อำนาจเก่าในประกันสังคมเนี่ยเขาเปิดหน้าสู้แล้วนะคะเขาไม่มีอะไรจะเสียแล้วตอนดันระเบียบนี้ออกมาก็ไม่ฟังเสียงคัดค้านอะไรใดๆทั้งสิ้นแต่เขาอยู่ไม่ได้แล้วเราขวางทั้งปฏิทินเจ็ดสิบล้านเมนเฟรมสองร้อยสี่สิบเจ็ดล้านวอเตอร์มิดเก้าสิบเจ็ดล้าน ซี ซี ที วี หนึ่งร้อยสิบล้าน เอ ไอ Audit เก้าสิบแปดล้านแอปลงทุนเจ็ดร้อยล้านบินดูงานอีกร้อยกว่าล้านแถมยังไปขวางระเบียบว่าด้วยการลงทุนที่จะทำให้ตึกแบบตึกสกายนายอ่ะเกิดขึ้นได้อีกเป็นสิบ สิบตึกอีกอะ เป็นแสนล้านนะทุกคน ดังนั้นถ้าทุกคนเห็นด้วยกับเราอยากจะเชิญชวนให้ไปทำประชาพิจารณ์แล้วก็คว่ำอีระเบียบอันนี้กันแต่ทุกคนคะ ระวังให้ดีใช้ถ้อยคำที่มันสุภาพเพราะว่าถ้าคุณพิมพ์อะไรที่ประกันสังคมเขาไม่ชอบใจเนี่ยเขาสามารถที่จะตัดความเห็นของคุณออกไปแล้วก็ไม่นับเป็นการทำประชาพิจารณ์ได้ด้วยนะคะเรียกง่ายๆว่าตอนนี้อำนาจเก่าในประกันสังคมเนี่ยเอาทุกทางนะใครส่งประกันสังคมทำนะจ๊ะเดี๋ยวจะแปะเอาไว้ให้ กดไม่เห็นด้วยแล้วก็ให้กลับไปใช้ระเบียบแบบเดิม